สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดโครงการให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านสาธารณภัยกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เทศบาลเมืองลพบุรีโดยมีการมอบถุงยังชีพและชุดอุปกรณ์ในการป้องกันตนเองจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีครับ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ที่โดมอเนกประสงค์ด้านหลังสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมโครงการให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านสาธารณภัยกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เทศบาลเมืองลพบุรีโดยจัดให้มีการมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยมีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีตั้งจุดคัดกรองและจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือจัดพื้นที่เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ประชาชนที่มาร่วมโครงการพร้อมทั้งการจัดชุดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์วิธีป้องกันตนเองจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมโครงการได้รับทราบและสามารถนำไปใช้ในการป้องกันตนเองได้ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าเนื่องจากขณะนี้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้มีการแพร่กระจายซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนเป็นวงกว้างและเป็นอันตรายต่อชีวิตและร่างกายของประชาชนดังนั้นกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจึงให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่า ด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีพุทธศักราช 2560 ในกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ข้อ 11 การให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านสาธารณภัย ข้อ 12 การให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ข้อ 13 ข้อ 14 และข้อ 15 การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อสำหรับการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามข้อ 1.1 ให้ดำเนินการตามระเบียบข้อ 16 และข้อ 18 โดยใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ ประเภทเงินสำรอง จ่ายและหมวดอื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือเงินสะสมตามที่กระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติให้ยกเว้นการใช้จ่ายเงินสะสมหรือเงินทุนสำรองเงินสะสมหรือโอนเงินงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการดังกล่าว ดังนั้นเทศบาลเมืองลพบุรีโดยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้เล็งเห็นความสำคัญต่อการช่วยเหลือประชาชน จึงได้จัดทำโครงการให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านสาธารณภัยกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เทศบาลเมืองลพบุรีขึ้นเพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบในการประทังชีวิต เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และการป้องกันโรคติดต่อที่กำลังระบาดในขณะนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นรอดปลอดภัยจากโรคระบาด เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่ประชาชน ในการเฝ้าระวังและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อให้ความช่วยเหลือและดูแลประชาชนที่ขาดรายได้จากการถูกกักตัว เฝ้าระวังจากโรคติดเชื้อในชุมชน เพื่อให้ประชาชนชุมชนครอบครัวสามารถดูแลและรักษาตนเองให้พ้นจากโรคระบาดได้ เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้จัดมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งในถุงยังชีพประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องพร้อมด้วยชุดอุปกรณ์ในการป้องกันตนเองจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ผ่านมาทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ทั้งการจัดกิจกรรมแบ่งปันสุข โดยมีการมอบอาหารข้าวกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมนมสำหรับเด็กในทุกวันราชการณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วกว่า 3 เดือนรวมทั้งการร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการมอบชุดอุปกรณ์ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี โรงเรียนสถานศึกษารวมทั้งวัดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อใช้ในการป้องกันตนเองจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือสาระดีๆจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิตติเหล็กชัย และทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ